ช่องระฆังทองสวัสดีค่ะ คลิปนี้แอดก็มีแนวทางเลขปิงปองของน้องสมายมาฝากนะคะ เป็นแนวทางจากน้องสมายลูกสาวของแม่น้ำหนึ่งค่ะ ประจำวันที่ 19 ธันวาคม 65 เป็นแนวทางของฮานอยแล้วก็ตำลาวนะคะ น้องสมายจับทั้งหมด 4 ลูกนะคะ ประมาณนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านเฮงๆ ปังๆ ร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยกันทุกคนเลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องระฆังทอง V2 ของเราไว้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ